ครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมป้อมบริษัทสมายไทยอีโคทัวร์นะครับ ขออนุญาตแนะนำโรงแรมในประเทศพม่าครับ ชื่อโรงแรมยูซาน่าโฮเทล แอนด์รีสอร์ทนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ โรงแรมยูซาน่าโฮเทลแอนด์รีสอร์ทนะครับ ตั้งอยู่ในเมืองย่างกุ้งนะครับ อยู่ในตัวเมืองทีเดียวนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ห้าสี่เก้าหกศูนย์ศูนย์ ห้าสี่เก้าหกศูนย์ศูนย์ อีกเบอร์หนึ่งนะครับ ห้าสี่สาม สามหกเจ็ด นะครับ โรงแรมยูซาน่าโฮเทลนะครับ เอาละครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขออนุญาตเข้าไปที่ในส่วนของเตียงนอนนะครับ สะอาดทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะ ผ้าปูที่นอนนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวของหมอนนะครับ นะครับ ก็นะครับ ฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็ทำการ นะครับ ปูอย่างดีนะครับ เรียบทีเดียวนะครับ มันได้มาตรฐานสากลทุกอย่างนะครับ ในส่วนของตัวความหนาของ ของตัวฟูกนั้นนะครับ มีความหนามากทีเดียวนะครับ ซึ่งก็ทำให้เรานอนนั้น หลับสบายแล้วก็ไม่ปวดหลังนะครับ ห้องนี้นะครับเป็นเตียงคู่นะครับ ก็นะครับดีไซน์เอาไว้เก๋ไก๋ทีเดียวนะครับ ในส่วนของการ control นะครับ ระบบไฟ นะครับ ก็ control ที่ หัวเตียงนอนเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นนะครับ การใช้สวิตช์ไฟตรงนี้ก็นะครับทำให้นะครับสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ นะครับ ในส่วนของตัว นะ ก็สามารถที่จะสวิงนะครับสวิงได้ นะครับสวิงได้ทันทีนะครับ เอาละครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเตียงนอนนะครับ เป็นในด้านของพื้นนะครับ ซึ่งก็ปูปาเก้ ไว้อย่างดีนะครับ และ ห้องนี้นะครับ ห้อง หกศูนย์ห้า โรงแรมยูซาน่าโฮเทลแอนด์รีสอร์ทนะครับ เมื่อเปิดหน้าต่างไปก็สามารถเห็นวิวทิวทัศน์นะครับ รอบกรุง ย่างกุ้งทีเดียว พม่าในวันนี้เป็นเมืองพุทธนะครับ มีวัดอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวนะครับ ก็นับว่าเป็นประเทศที่นะครับอิ่มบุญทีเดียว กลับมาในส่วนของตัวห้องนะครับ ก็ กว้างขวางนะครับ ในส่วนของด้าน นะปลายเตียงนอนนะก็จะเป็นที่นั่งสำหรับพักผ่อนนะครับ แล้วก็จะมีน้ำชานะฮะน้ำร้อนเอาไว้บริการตลอดเวลานะครับ ซึ่งสามารถที่จะนะครับโทรเรียกในส่วนของ reception นะครับ มินิบาร์นะครับ ก็ นะ ด้านในก็เพียบพร้อมนะครับ ไปด้วยมินิบาร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสไปซ์โค้กนะฮะ หรือแม้กระทั่งของเบียร์ของพม่าเองก็ตามนะครับ การดีไซน์ของห้องนั้นก็กว้างขวางนะครับแล้วก็นะครับสะอาดสะอ้านนะครับ ในส่วนของตู้ นะครับเสื้อผ้าก็ built-in นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว นะครับสำรองนะครับเอาไว้ ทุกท่านนะครับที่นอนอยู่หลายๆคนนะฮะ สามสี่ คนขึ้นไปก็สามารถที่จะ นำผ้าห่มสำรองนะครับที่เตรียมไว้นะครับมาใช้ได้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ ในส่วนของห้องน้ำนะครับ อ่างอาบน้ำนะครับแล้วก็สุขภัณฑ์นั้น นะครับก็ได้มาตรฐานสากลทีเดียวนะครับ ครับอ่างอาบน้ำนะครับ ระบบน้ำนั้นนะครับค่อนข้างที่จะ แน่นอนนะครับน้ำไหลแรงนะครับ บีบทางซ้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของ ความร้อนนะครับ ขวาก็น้ำเย็นนะครับ ดูที่ในส่วนของตัว นะครับตัวสีนะ แดงกับน้ำเงินนะครับส่วนของสุขภัณฑ์ต่างๆก็เตรียมไว้เรียบร้อยโดยเฉพาะแชมพูนะครับสบู่แล้วก็ที่ครอบผมนะครับ ลงตัวทีเดียวนะครับสำหรับยูซาน่าโฮเทล นะครับในตัวเมืองย่างกุ้งนะครับ ประเทศพม่านะครับวันนี้ผมป้อมนะครับบริษัทสมายไทยอีโคทัวร์นะครับขออนุญาตกราบลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพรุ่งนี้นะครับเราไปพบกันที่พระธาตุมูเตาและพระธาตุอินแขวนนะครับ และจะแนะนำในโรงแรมต่อไปนะครับ ลาแล้วนะครับ สวัสดีครับ